สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รัก ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าจากอดีต วันนี้ผมจะพาทุกท่านย้อนกลับไปสู่ยุคสมัยที่โลกใบนี้ต้องเผชิญหน้ากับความขัดแย้งครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา ใช่แล้วครับ ผมกำลังพูดถึงสงครามโลกครั้งที่1หรือที่รู้จักกันในนาม มหาสงคราม นี่ไม่ใช่เรื่องราวของทหารในสนามรบนะครับ แต่มันคือเรื่องราวของทั้งโลกที่ถูกฉีกเป็นเสี่ยงๆแล้วประกอบขึ้นใหม่ด้วยเลือด น้ำตา และเถ้าถ่านแห่งความพินาศ ลองจินตนาการดูนะครับว่า โลกเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วเป็นอย่างไร มันคือช่วงเวลาที่ยุโรปเป็นศูนย์กลางอำนาจของโลก มหาอำนาจต่างๆ แข่งขันกันเพื่อแย่งชิงอาณานิคม ทรัพยากร และอิทธิพล มันคือยุคสมัยที่ความก้าวหน้าทางอุตสาหกรรมกำลังพุ่งทะยาน แต่ในขณะเดียวกันความตึงเครียดทางการเมืองก็กำลังก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆ เหมือนภูเขาไฟที่กำลังจะระเบิด จุดเริ่มต้นของพายุ อะไรคือสาเหตุที่แท้จริง คุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมครับว่าอะไรคือชนวนที่ทำให้เกิดสงครามครั้งยิ่งใหญ่ขนาดนี้ หลายคนอาจจะบอกว่า ก็เพราะการลอบปลงพระชนอาร์ชดิวคฟรานซ์เฟอร์ดินานด์ไง ใช่ครับ นั่นคือจุดระเบิด แต่เชื่อผมเถอะครับว่ามันเป็นเพียงปลายยอดของภูเขาน้ำแข็งเท่านั้น เบื้องหลังเหตุการณ์นั้นมันมีปัจจัยซับซ้อนซ่อนอยู่มากมาย เหมือนกับส่วนผสมของระเบิดเวลาที่รอวันปะทุ 1. ระบบพันธมิตรที่ซับซ้อนและเปราะบาง ลองนึกภาพดูนะครับว่ายุโรปในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 เนี่ย มันเหมือนกับใยแมงมุมขนาดใหญ่ที่ถักทอด้วยสนธิสัญญา และข้อตกลงลับๆล่อๆ มหาอำนาจต่างๆ พยายามสร้างพันธมิตรเพื่อป้องกันตัวเอง และเพื่อขยายอำนาจของตัวเอง ไตรพันธมิตร ประกอบด้วยจักรวรรดิเยอรมนี ออสเตรียฮังการี และอิตาลี แต่อิตาลีก็พลิกขั้วไปอยู่ฝ่ายสัมพันธมิตรในภายหลังนะ ไตรภาคี ประกอบด้วยฝรั่งเศส สหราชอาณาจักร และจักรวรรดิรัสเซีย คุณเห็นอะไรไหมครับ มันคือสองค่ายใหญ่ ๆ ที่จ้องหน้ากันเขม็ง ปัญหาคือ ถ้าใครคนใดคนหนึ่งในพันธมิตรถูกโจมตี อีกฝ่ายก็ต้องเข้ามาช่วยโดยอัตโนมัติ มันเหมือนกับโดมิโนที่รอวันล้มตัวแรกนั่นแหละครับ 2. จักรวรรดินิยม และการแย่งชิงอาณานิคม ยุคนั้นเป็นยุคทองของจักรวรรดินิยมครับ มหาอำนาจยุโรปต่างแข่งขันกันเพื่อแย่งชิงดินแดนในแอฟริกา เอเชีย และส่วนอื่นๆของโลก เพื่อหาวัตถุดิบ ตลาดการค้า และเพื่อแสดงแสนยานุภาพ การแข่งขันนี้ทำให้เกิดความขัดแย้งและบาดหมางกันอยู่บ่อยครั้ง โดยเฉพาะระหว่างเยอรมนีกับฝรั่งเศสและอังกฤษ 3. แสนยานุภาพทางทหาร ทุกประเทศต่างทุ่มงบประมาณมหาศาลไปกับสร้างกองทัพที่แข็งแกร่ง การแข่งขันด้านอาวุธรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ กองทัพเรือของอังกฤษกับเยอรมนีก็แข่งกันสร้างเรือรบขนาดใหญ่ ทหารเกณฑ์ถูกฝึกฝนจำนวนมาก แนวคิดที่ว่ายิ่งมีอาวุธมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งปลอดภัยเท่านั้น กลับกลายเป็นว่ายิ่งมีอาวุธมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งอยากจะใช้มันมากเท่านั้น ฟังดูย้อนแย้งดีไหมครับ 4. ชาตินิยมที่ร้อนแรง ความรู้สึกรักชาติที่รุนแรงเกินไปนี่แหละครับ ที่เป็นอีกหนึ่งชนวนสำคัญ ผู้คนในแต่ละประเทศเชื่อว่าชาติของตนเองนั้นยิ่งใหญ่เหนือกว่าชาติอื่น และพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อเกียรติภูมิของชาติ ในคาบสมุทรบอลข่าน ซึ่งเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยความหลากหลายทางเชื้อชาติและศาสนา ความตึงเครียดจากชาตินิยมยิ่งรุนแรงเป็นพิเศษ โดยเฉพาะระหว่างเซอร์เบียที่ต้องการรวมชนชาติสลาฟทั้งหมด กับจักรวรรดิออสเตรียฮังการีที่ปกครองชนชาติสลาฟจำนวนมาก 5. การลอบปลงพระชนม์อาร์ชดิวค์ฟรานซ์เฟอร์ดินานด์แล้วครับ ในวันที่ 28 มิถุนายน คศ 1914 อาร์ชดิวค์ฟรานซ์เฟอร์ดินานด์รัชทายาทแห่งจักรวรรดิออสเตรียฮังการี พร้อมด้วยพระชายา ถูกลอบปลงพระชนม์โดยกาฟริโลปรินซิป นักชาตินิยมชาวเซิร์บ ในเมืองซาราเยโว ดินแดนบอสเนีย ซึ่งตอนนั้นอยู่ภายใต้การปกครองของออสเตรีย คุณผู้ฟังครับ เหตุการณ์นี้มันเหมือนกับประกายไฟที่ตกลงไปบนกองเชื้อเพลิงขนาดมหึมา ออสเตรียฮังการีโกรธแค้นมาก และเชื่อว่าเซอร์เบียอยู่เบื้องหลังการลอบปลงพระชนม์ครั้งนี้ จึงยื่นคำขาดที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ให้เซอร์เบียปฏิบัติตาม พอเซอร์เบียทำไม่ได้ทั้งหมด ออสเตรียฮังการีก็ประกาศสงครามกับเซอร์เบียในวันที่ 28 กรกฎาคม คศ 1914 และนั่นแหละครับ โดมิโนตัวแรกก็ล้มลง รัสเซียซึ่งเป็นพันธมิตรของเซอร์เบียก็ประกาศระดมพล เยอรมนีซึ่งเป็นพันธมิตรของออสเตรียฮังการีก็ประกาศสงครามกับรัสเซียและฝรั่งเศส จากนั้นอังกฤษก็ประกาศสงครามกับเยอรมนี เมื่อเยอรมนีบุกเบลเยียมที่เป็นกลาง ในเวลาไม่กี่สัปดาห์ ยุโรปทั้งทวีปก็เข้าสู่สงครามเต็มรูปแบบ น่าตกใจไหมครับว่า เหตุการณ์เล็กๆ เพียงเหตุการณ์เดียว สามารถลุกลามใหญ่โตได้ขนาดนี้ ปี 1914 แผนชลีเฟนและความจริงอันโหดร้าย เมื่อสงครามเริ่มต้นขึ้น ทุกคนต่างคาดหวังว่ามันจะจบลงอย่างรวดเร็วภายในไม่กี่เดือน ไม่มีใครเลยครับที่คาดคิดว่ามันจะยืดเยื้อไปถึง 4 ปีเต็ม แผนชลีเฟน เยอรมนีมีแผนการรบที่ชื่อว่าแผนชลีเฟน ซึ่งออกแบบมาเพื่อหลีกเลี่ยงสงครามสองแนวรบพร้อมกัน กับฝรั่งเศสทางตะวันตก และรัสเซียทางตะวันออก แผนนี้คือการบุกฝรั่งเศสอย่างรวดเร็วผ่านเบลเยียมที่เป็นกลาง เพื่อยึดปารีสและเอาชนะฝรั่งเศสในไม่กี่สัปดาห์ จากนั้นค่อยหันไปรับมือกับรัสเซียที่คาดว่าจะระดมพลได้ช้ากว่า แต่แผนนี้มันไม่ได้เป็นไปตามที่คิดไว้เป๊ะๆหรอกครับ การบุกเบลเยียม การที่เยอรมนีบุกเบลเยียม ซึ่งเป็นประเทศที่เป็นกลางทำให้สหราชอาณาจักร ซึ่งเป็นผู้ค้ำประกันความเป็นกลางของเบลเยียม ตัดสินใจเข้าร่วมสงครามทันที การต่อต้านที่คาดไม่ถึง กองทัพเบลเยียมต่อต้านการบุกของเยอรมนีได้ดีกว่าที่คาดไว้ทำให้เยอรมนีเสียเวลาไปพอสมควร ยุทธการมารครั้งที่หนึ่งเมื่อกองทัพเยอรมันรุกคืบเข้าใกล้ปารีส กองทัพฝรั่งเศสและอังกฤษก็ระดมกำลังเข้าต่อต้านอย่างดุเดือดในยุทธการมารซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่หยุดยั้งการรุกของเยอรมนีได้สำเร็จ แผนชลีเฟนล้มเหลว เมื่อการรบแบบเคลื่อนที่เร็วไม่ประสบผลสำเร็จ ทั้งสองฝ่ายก็เริ่มขุดสนามเพลาะเพื่อป้องกันตัวเอง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของสงครามสนามเพลาะที่โหดร้ายและยาวนาน สงครามสนามเพลาะนรกบนดิน คุณผู้ฟังครับ ถ้าจะให้ผมบรรยายถึงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งแบบสั้นๆ ผมจะบอกว่ามันคือสงครามสนามเพลาะครับ ลองจินตนาการดูนะครับว่า ทหารนับล้านคนต้องใช้ชีวิตอยู่ในหลุมดินแคบๆ ที่เต็มไปด้วยโคลน หนู ศพ และความสิ้นหวัง สภาพความเป็นอยู่ในสนามเพลาะ ความสกปรกและโรคภัย สนามเพลาะเต็มไปด้วยโคลน น้ำขัง สิ่งปฏิกูล และศพ ทหารต้องเผชิญกับโรคระบาดต่างๆ เช่น ไข้รากสาดใหญ่ อหิวาตโรค และเท้าสนามเพลาะ ซึ่งเกิดจากการที่เท้าแช่น้ำและโคลนเป็นเวลานานจนเน่าเปื่อย หนูและเหา หนูตัวอ้วนๆ วิ่งกันให้ว่อนในสนามเพลาะ กินเศษอาหารและแม้กระทั่งศพ ส่วนเหาก็เป็นปัญหาใหญ่ที่ทำให้ทหารคันคะเยอไปทั้งตัว ความเบื่อหน่ายและความหวาดกลัว ชีวิตในสนามเพลาะ คือการผสมประสานระหว่างความเบื่อหน่ายที่ต้องรอคอยอย่างไร้จุดหมาย กับความหวาดกลัวอย่างสุดขีด เมื่อถูกโจมตีด้วยปืนใหญ่หรือแก๊สพิษ No Man's Land พื้นที่ระหว่างสนามเพลาะของทั้งสองฝ่ายถูกเรียกว่า No Man's Land มันคือพื้นที่รกร้างที่เต็มไปด้วยลวดหนาม หลุมระเบิดและศพ ทหารที่พยายามข้ามผ่านพื้นที่นี้มักจะถูกยิงตายอย่างง่ายดาย เทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ทำให้สงครามโหดร้ายยิ่งขึ้น สงครามโลกครั้งที่หนึ่งเป็นสงครามที่ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนทำให้การสังหารหมู่เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ปืนกล ปืนกลสามารถยิงกระสุนได้หลายร้อยนัดต่อนาทีทำให้การบุกโจมตีแนวหน้ากลายเป็นการฆ่าตัวตายอย่างชัดเจน ปืนใหญ่ ปืนใหญ่ยิงกระสุนได้ไกลและทำลายล้างสูง การระดมยิงปืนใหญ่ทำให้เกิดหลุมระเบิดขนาดใหญ่และสร้างความเสียหายอย่างมหาศาล แก๊สพิษ ทั้งคลอรีน ฟอสจีน และมัสตาร์ดแก๊ส ถูกนำมาใช้ในการรบทำให้ทหารบาดเจ็บล้มตายด้วยความทรมานอย่างแสนสาหัส แก๊สพิษทำให้เกิดอาการบอดชั่วคราว ผิวหนังผุพอง และปอดถูกทำลาย รถถัง รถถังถูกนำมาใช้ครั้งแรกในสงครามนี้ โดยอังกฤษเป็นผู้บุกเบิก แม้จะยังไม่สมบูรณ์แบบนัก แต่ก็แสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการบุกทะลวงแนวรบ เครื่องบิน ในช่วงแรก เครื่องบินถูกใช้เพื่อการลาดตระเวนและสังเกตการณ์แต่ต่อมาก็มีการติดปืนกลและระเบิดทำให้เกิดการรบทางอากาศเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ คุณผู้ฟังลองจินตนาการดูนะครับว่า การต้องเผชิญหน้ากับความตายในทุกๆวัน ด้วยอาวุธที่น่าสะพรึงกลัวเหล่านี้ มันจะส่งผลต่อสภาพจิตใจของทหารอย่างไรบ้าง มันคือประสบการณ์ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตเขาไปตลอดกาลจริง ๆ ครับ ไม่ใช่แค่ยุโรปตะวันตก แม้ว่าสงครามสนามเพลาะในแนวรบด้านตะวันตกจะโด่งดังที่สุด แต่สงครามโลกครั้งที่1ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ที่นั่นนะครับ มันคือสงครามระดับโลกอย่างแท้จริง โดยมีแนวรบสำคัญอื่น ๆ อีกมากมาย 1. แนวรบด้านตะวันออก นี่คือแนวรบที่กว้างใหญ่ไพศาลกว่าทางตะวันตกมาก เป็นการต่อสู้ระหว่างเยอรมนี และออสเตรียฮังการีกับรัสเซีย การรบในแนวรบนี้มีการเคลื่อนที่มากกว่า และมีการสูญเสียชีวิตจำนวนมหาศาลเช่นกัน ยุทธการทันเนนแบกเป็นชัยชนะครั้งสำคัญของเยอรมนีเหนือรัสเซียในช่วงต้นสงคราม ความล้มเหลวของรัสเซีย กองทัพรัสเซียขาดแคลนอาวุธ ยุทโธปกรณ์ และการสนับสนุนที่ดีทำให้ประสบความพ่ายแพ้ครั้งแล้วครั้งเล่า ความไม่พอใจในหมู่ประชาชนและทหารนำไปสู่การปฏิวัติรัสเซียในปี 1917 ซึ่งทำให้รัสเซียถอนตัวออกจากสงครามในที่สุด นี่คือเหตุการณ์สำคัญที่เปลี่ยนสมดุลอำนาจในแนวรบด้านตะวันออกไปอย่างสิ้นเชิง 2. แนวรบอิตาลี อิตาลีซึ่งเดิมเป็นส่วนหนึ่งของไตรพันธมิตร กลับพลิกขั้วไปเข้าร่วมกับฝ่ายสัมพันธมิตรในปี 1915 และเปิดแนวรบใหม่กับออสเตรียฮังการีในแถบเทือกเขาแอลป์ส การรบในแนวรบนี้เป็นไปอย่างยากลำบากและโหดร้าย เนื่องจากสภาพภูมิประเทศที่เป็นภูเขาสูงชันและอากาศหนาวจัด 3. ยุทธการกัลลิโพลี นี่คือปฏิบัติการที่นำโดยวินสตันเชอร์ชิลซึ่งตอนนั้นยังเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทัพเรือ โดยมีเป้าหมายเพื่อยึดช่องแคบดาร์ดาเนลส์ของจักรวรรดิออตโตมัน ตุรกีในปัจจุบัน เพื่อเปิดเส้นทางเดินเรือไปยังรัสเซีย และเพื่อบีบให้ออตโตมันออกจากสงคราม แต่ปฏิบัติการนี้กลับกลายเป็นหายนะ กองทัพสัมพันธมิตร ส่วนใหญ่เป็นทหารจากออสเตรเลียและนิวซีแลนด์หรือแอนแซกต้องเผชิญกับการต่อต้านอย่างดุเดือดจากกองทัพออตโตมัน ภายใต้การนำของมุสตาฟาเคมาล อัตาเติร์ก วีรบุรุษของตุรกีในภายหลัง การรบยืดเยื้อและมีการสูญเสียชีวิตจำนวนมหาศาลทั้งสองฝ่าย ท้ายที่สุดฝ่ายสัมพันธมิตรก็ต้องถอนกำลังออกไปอย่างน่าอับอาย 4. แนวรบตะวันออกกลางและแอฟริกา สงครามยังขยายไปถึงตะวันออกกลางและแอฟริกาด้วยครับ ในตะวันออกกลางกองทัพอังกฤษและอาหรับต่อสู้กับจักรวรรดิออตโตมัน โดยมีบุคคลสำคัญอย่างลอเรนซ์แห่งอาระเบียเข้ามามีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนการปฏิวัติอาหรับ ส่วนในแอฟริกากองทัพสัมพันธมิตรก็เข้ายึดครองอาณานิคมของเยอรมนี คุณเห็นไหมครับว่ามันไม่ใช่แค่สงครามในยุโรป แต่มันคือสงครามที่ลุกลามไปทั่วโลกจริงๆ ปีแห่งการสังหารหมู่ แวร์ดูนและซอม ปี 1916 เป็นปีที่โหดร้ายที่สุดปีหนึ่งในสงครามโลกครั้งที่1ครับ มันเป็นปีที่มีการรบที่ดุเดือด และมีการสูญเสียชีวิตจำนวนมหาศาลอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ยุทธการแวร์ดูน นี่คือยุทธการที่ยาวนานที่สุด และนองเลือดที่สุดในประวัติศาสตร์สงครามโลกครั้งที่1ครับ เยอรมนีเปิดฉากโจมตีป้อมปราการแวร์ดูนของฝรั่งเศส โดยมีเป้าหมายที่จะบดขยี้กองทัพฝรั่งเศสให้หมดสิ้นไป การรบยืดเยื้อไปเกือบ 10 เดือน ทั้งสองฝ่ายระดมยิงปืนใหญ่ใส่กันอย่างไม่หยุดหย่อน ทหารต้องต่อสู้กันอย่างดุเดือดในสภาพที่เหมือนนรกบนดิน มีการสูญเสียชีวิตรวมกันกว่า 700,000 นาย ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิดครับ 700,000 นาย แวร์ดูนกลายเป็นสัญลักษณ์ของความโหดร้ายและไร้สาระของสงครามสนามเพลาะ ยุทธการซอม เพื่อลดแรงกดดันที่แวร์ดูน ฝ่ายสัมพันธมิตร อังกฤษและฝรั่งเศส จึงเปิดฉากโจมตีครั้งใหญ่ในยุทธการซอม โดยมีเป้าหมายที่จะบุกทะลวงแนวรบเยอรมัน วันแรกของการรบในยุทธการซอม วันที่ 1 กรกฎาคม คศ 1916 กลายเป็นวันที่กองทัพอังกฤษมีการสูญเสียทหารมากที่สุดในประวัติศาสตร์ ทหารอังกฤษประมาณ 57,000 นายเสียชีวิต บาดเจ็บ หรือหายสาบสูญภายในวันเดียว การรบยืดเยื้อไปหลายเดือน มีการสูญเสียชีวิตรวมกันกว่า 1 ล้านนาย คุณผู้ฟังครับ ตัวเลขเหล่านี้มันน่าตกใจมากนะครับ มันแสดงให้เห็นถึงความไร้มนุษยธรรมของสงคราม ที่สามารถกลืนกินชีวิตผู้คนไปได้มากมายขนาดนี้ สงครามในทะเลและใต้น้ำ ยูโบ๊ทและยุทธการจัดแลน สงครามโลกครั้งที่1ไม่ได้มีแค่บนบกนะครับ แต่ยังรวมถึงในทะเลด้วย เรือดำน้ำยูโบ๊ทของเยอรมนี เยอรมนีใช้เรือดำน้ำยูโบ๊ทในการโจมตีเรือสินค้าของฝ่ายสัมพันธมิตรที่ขนส่งเสบียงและอาวุธยุทโธปกรณ์ การโจมตีเรือดำน้ำเป็นภัยคุกคามร้ายแรงต่อการค้าทางทะเลของอังกฤษ และเกือบจะทำให้อังกฤษอดอยาก การจมเรือลูซิทาเนีย ในปี 1915 เรือโดยสารลูซิทาเนียของอังกฤษถูกเรือดำน้ำเยอรมนีจมลงทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า 1,100 คน ในจำนวนนี้มีชาวอเมริกันอยู่ด้วย เหตุการณ์นี้สร้างความไม่พอใจอย่างมากในสหรัฐอเมริกา และเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้สหรัฐตัดสินใจเข้าร่วมสงครามในภายหลัง ยุทธการจัตแลนด์ นี่คือยุทธนาวีครั้งใหญ่ที่สุดในสงครามโลกครั้งที่ 1 และเป็นยุทธนาวีครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของเรือรบขนาดใหญ่ เป็นการปะทะกันระหว่างกองทัพเรืออังกฤษกับกองทัพเรือเยอรมนีนอกชายฝั่งเดนมาร์ก แม้ว่าทั้งสองฝ่ายจะอ้างชัยชนะ แต่ผลลัพธ์ของยุทธการนี้คือเยอรมนีไม่สามารถทำลายอำนาจทางทะเลของอังกฤษได้ และอังกฤษยังคงควบคุมเส้นทางเดินเรือที่สำคัญไว้ได้ สหรัฐอเมริกาเข้าร่วมสงคราม จุดเปลี่ยนสำคัญ ในช่วงแรกของสงคราม สหรัฐอเมริกาประกาศตัวเป็นกลาง แต่ก็มีปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้สหรัฐต้องเปลี่ยนใจและเข้าร่วมสงครามในที่สุด 1. การจมเรือลูซิทาเนีย อย่างที่ผมเล่าไปแล้ว การจมเรือโดยสารลูซิทาเนียทำให้ชาวอเมริกันเสียชีวิตจำนวนมาก สร้างความโกรธแค้นในหมู่ประชาชน 2. สงครามเรือดำน้ำแบบไม่จำกัด เยอรมนีประกาศใช้สงครามเรือดำน้ำแบบไม่จำกัด ซึ่งหมายถึงการจมเรือทุกลำที่เข้าใกล้เขตสงคราม โดยไม่คำนึงว่าเป็นเรือรบ หรือเรือสินค้า หรือแม้แต่เรือของประเทศที่เป็นกลาง การกระทำนี้ทำให้เรือของสหรัฐถูกโจมตีและจมลงหลายลำ 3. โทรเลขซิมเมอร์มัน ในเดือนมกราคม คศ 1917 สหราชอาณาจักรดักจับโทรเลขที่ส่งมาจากรัฐมนตรีต่างประเทศเยอรมนี อาเธอร์ซิมเมอร์มัน ถึงเอกอัครราชทูตเยอรมนีในเม็กซิโก เนื้อหาในโทรเลขคือ เยอรมนีเสนอให้เม็กซิโกเป็นพันธมิตรกับเยอรมนี และหากสหรัฐเข้าร่วมสงคราม เยอรมนีจะช่วยให้เม็กซิโกได้ดินแดนที่เสียไปให้สหรัฐกลับคืนมา เมื่อโทรเลขนี้ถูกเปิดเผยต่อสาธารณชนในสหรัฐ ก็สร้างความไม่พอใจอย่างรุนแรง ในที่สุด ประธานาธิบดีวูดโรว์วิลสัน ก็ตัดสินใจนำสหรัฐเข้าร่วมสงคราม ในวันที่ 6 เมษายน คศ 1917 สหรัฐอเมริกาประกาศสงครามกับเยอรมนี การเข้าร่วมสงครามของสหรัฐถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ สหรัฐนำกำลังพลจำนวนมหาศาล ทรัพยากร และกำลังการผลิตทางอุตสาหกรรมอันยิ่งใหญ่มาสู่ฝ่ายสัมพันธมิตร ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ฝ่ายสัมพันธมิตรได้รับชัยชนะในที่สุด การปฏิวัติรัสเซียและการถอนตัวจากสงคราม ในขณะที่แนวรบด้านตะวันตกยังคงเป็นสงครามสนามเพลาะที่ยืดเยื้อ แนวรบด้านตะวันออกกลับมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ความไม่พอใจในรัสเซีย การสูญเสียอย่างหนักในสงคราม ความอดอยาก และความไม่พอใจต่อระบอบซาร์ทำให้เกิดการปฏิวัติขึ้นในรัสเซียในปี 1917 การปฏิวัติเดือนกุมภาพันธ์ พระเจ้าซาร์นิโคลัสที่2ถูกโค่นล้ม และสละราชสมบัติ รัฐบาลชั่วคราวขึ้นมาปกครอง การปฏิวัติเดือนตุลาคม พรรคบอลเชวิก ภายใต้การนำของวลาดิเมียร์เลนินทำการยึดอำนาจ และประกาศจัดตั้งรัฐบาลคอมมิวนิสต์ สนธิสัญญาเบรสลิตอฟสกอฟ รัฐบาลบอลเชวิกตัดสินใจถอนตัวจากสงครามโลกครั้งที่ 1 และลงนามในสนธิสัญญาเบรสลิตอฟสกอฟกับเยอรมนีในปี 1918 โดยรัสเซียต้องยกดินแดนจำนวนมากให้เยอรมนี การถอนตัวของรัสเซียทำให้เยอรมนีสามารถโยกย้ายกำลังพลจำนวนมหาศาล จากแนวรบด้านตะวันออกมายังแนวรบด้านตะวันตกได้ ซึ่งทำให้เยอรมนีมีความหวังที่จะเอาชนะสงครามก่อนที่กำลังเสริมจากสหรัฐจะมาถึงอย่างเต็มที่ การรุกครั้งสุดท้ายของเยอรมนีและจุดจบของสงคราม เมื่อรัสเซียถอนตัวออกไป เยอรมนีจึงตัดสินใจเสี่ยงครั้งสุดท้าย การรุกฤดูใบไม้ผลิปี 1918 เยอรมนีระดมกำลังพลทั้งหมดที่มีอยู่ เปิดฉากการรุกครั้งใหญ่ในแนวรบด้านตะวันตก โดยมีเป้าหมายที่จะบุกทะลวงแนวรบสัมพันธมิตร และเอาชนะสงครามให้ได้ก่อนที่กำลังเสริมของสหรัฐจะมาถึงอย่างเต็มที่ ในช่วงแรกของการรุก เยอรมนีประสบความสำเร็จอย่างน่าตกใจ สามารถรุกคืบได้หลายสิบกิโลเมตรทำให้ฝ่ายสัมพันธมิตรตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก แต่การรุกของเยอรมนีก็เริ่มชะลอตัวลงเรื่อยๆ เนื่องจากการต่อต้านอย่างดุเดือดของสัมพันธมิตร ฝ่ายสัมพันธมิตรสามารถตั้งรับและตอบโต้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความอ่อนล้าของกองทัพเยอรมนี ทหารเยอรมันอ่อนล้าจากการรบมานานหลายปี ขาดแคลนเสบียงและกำลังเสริม กำลังเสริมจากสหรัฐกองทัพสหรัฐเริ่มเดินทางมาถึงยุโรปอย่างต่อเนื่องทำให้ฝ่ายสัมพันธมิตรมีกำลังพลที่สดใหม่ และมีขวัญกำลังใจที่ดีขึ้น การรุกร้อยวัน เมื่อการรุกของเยอรมนีหยุดชะงัก ฝ่ายสัมพันธมิตรก็เปิดฉากการรุกกลับครั้งใหญ่ที่เรียกว่าการรุกร้อยวัน โดยใช้รถถัง เครื่องบิน และยุทธวิธีใหม่ๆ ในการบุกทะลวงแนวรบเยอรมัน กองทัพเยอรมนีเริ่มถอยร่นอย่างต่อเนื่อง พันธมิตรของเยอรมนี ออสเตรีย ฮังการี บัลแกเรีย และจักรวรรดิออตโตมัน เริ่มพ่ายแพ้และยอมจำนนทีละประเทศ การปฏิวัติในเยอรมนีและการลงนามในสัญญาสงบศึก สถานการณ์ในเยอรมนีเลวร้ายลงเรื่อยๆ ประชาชนอดอยาก ทหารเบื่อหน่ายสงคราม ในที่สุดก็เกิดการปฏิวัติขึ้นในเยอรมนี พระเจ้าไกเซอร์วิลเฮล์มที่2ทรงสละราชสมบัติ และเสด็จลี้ภัยไปเนเธอร์แลนด์ รัฐบาลใหม่ของเยอรมนีตัดสินใจขอสงบศึก และแล้วครับคุณผู้ฟัง ในวันที่ 11 พฤศจิกายน คศ 1918 เวลา 11 นาฬิกา เสียงปืนก็เงียบลง สงครามโลกครั้งที่ 1 สิ้นสุดลงแล้ว ลองจินตนาการถึงความรู้สึกของผู้คนในวันนั้นดูนะครับ ความโล่งใจ ความเศร้าโศก และความหวังที่ปะปนกันไป ผลกระทบและมรดกของสงครามโลกครั้งที่ 1 สงครามโลกครั้งที่ 1 ไม่ได้เป็นเพียงแค่สงครามที่สิ้นสุดลง แต่เป็นเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ไปตลอดกาล 1. ความสูญเสียของชีวิตและทรัพย์สิน นี่คือความสูญเสียที่ใหญ่หลวงที่สุด ผู้เสียชีวิตมีทหารและพลเรือนเสียชีวิตรวมกันประมาณ 15-22 ล้านคน ตัวเลขนี้มันน่าตกใจจริงๆครับ ลองนึกภาพดูว่าคนจำนวนมหาศาลขนาดนี้หายไปจากโลก ผู้บาดเจ็บ มีผู้บาดเจ็บอีกจำนวนมหาศาล หลายคนต้องพิการไปตลอดชีวิต ความเสียหายทางเศรษฐกิจ ประเทศที่เข้าร่วมสงครามต้องแบกรับภาระหนี้สินมหาศาล เศรษฐกิจพังทลาย เมืองต่างๆ ถูกทำลาย 2. การเปลี่ยนแปลงทางการเมือง การล่มสลายของจักรวรรดิ จักรวรรดิขนาดใหญ่หลายแห่งล่มสลายลง ได้แก่ จักรวรรดิเยอรมนี จักรวรรดิออสเตรียฮังการี จักรวรรดิออตโตมัน และจักรวรรดิรัสเซีย การถือกำเนิดของประเทศใหม่ๆ มีการก่อตั้งประเทศใหม่ๆ ขึ้นมามากมายในยุโรปกลาง และยุโรปตะวันออก เช่น โปแลนด์ เชโกสโลวาเกีย ยูโกสลาเวีย และรัฐบอลติก การเปลี่ยนแปลงในแผนที่โลก แผนที่โลกถูกวาดขึ้นใหม่ 3. สนธิสัญญาแวร์ซายน์นี่คือสนธิสัญญาที่ลงนามในปี 1919 เพื่อยุติสงครามอย่างเป็นทางการ เยอรมนีถูกบังคับให้รับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวต่อการก่อสงคราม และต้องจ่ายค่าปฏิกรรมสงครามจำนวนมหาศาล ต้องลดขนาดกองทัพ และเสียดินแดนบางส่วน คุณผู้ฟังคิดว่าสนธิสัญญานี้ยุติธรรมไหมครับ หลายคนเชื่อว่าเงื่อนไขที่รุนแรงของสนธิสัญญาแวร์ซายน์ทำให้เกิดความไม่พอใจและแค้นเคืองในหมู่ชาวเยอรมัน ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่นำไปสู่การขึ้นมาของพรรคนาซี และสงครามโลกครั้งที่สองในภายหลัง มันเหมือนกับว่าสงครามโลกครั้งที่หนึ่งไม่ได้จบลงอย่างแท้จริง แต่แค่หยุดพักชั่วคราวเท่านั้น 4. การก่อตั้งสันนิบาตชาติ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดสงครามครั้งใหญ่อีกครั้ง ประธานาธิบดีวูดโรวิลสันแห่งสหรัฐได้เสนอให้มีการก่อตั้งองค์กรระหว่างประเทศ เพื่อรักษาสันติภาพโลก นั่นคือสันนิบาตชาติ แม้ว่าสันนิบาตชาติจะมีเจตนาที่ดี แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จในการป้องกันสงครามโลกครั้งที่สอง เนื่องจากขาดอำนาจในการบังคับใช้ และสหรัฐไม่ได้เข้าร่วม 5. ผลกระทบทางสังคมและวัฒนธรรม บทบาทของผู้หญิง ผู้หญิงเข้ามามีบทบาทสำคัญในโรงงานและภาคส่วนอื่น ๆ เพื่อทดแทนผู้ชายที่ไปรบ ทำให้บทบาททางสังคมของผู้หญิงเปลี่ยนไปอย่างมาก การเปลี่ยนแปลงทางศิลปะและวรรณกรรม ศิลปินและนักเขียนจำนวนมากได้รับแรงบันดาลใจจากความโหดร้ายของสงคราม ทำให้เกิดผลงานที่สะท้อนถึงความสิ้นหวัง ความเจ็บปวด และการตั้งคำถามต่อคุณค่าของมนุษย์ การสิ้นสุดของยุคทอง สงครามโลกครั้งที่ 1 ถือเป็นการสิ้นสุดของยุคเบลเอพ็อกหรือยุคทองของยุโรปที่เต็มไปด้วยความเจริญรุ่งเรืองและความมั่นคง ผู้คนเริ่มตระหนักว่าความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีไม่ได้นำมาซึ่งความสุขเสมอไป แต่สามารถนำมาซึ่งการทำร้ายล้างครั้งใหญ่ได้เช่นกัน คุณผู้ฟังครับ เรื่องราวของสงครามโลกครั้งที่ 1 มันสอนอะไรเราได้บ้างครับสำหรับผมแล้วมันสอนบทเรียนที่สำคัญหลายอย่าง ความสำคัญของการทูตและการแก้ไขความขัดแย้งอย่างสันติ ถ้าหากมหาอำนาจในยุคนั้นสามารถเจรจาและแก้ไขความขัดแย้งอย่างสันติ โศกนาฏกรรมครั้งใหญ่นี้อาจจะไม่เกิดขึ้น อันตรายของชาตินิยมสุดโต่งและแสนยานุภาพทางทหาร ความเชื่อที่ว่าชาติของตนเองเหนือกว่าชาติอื่น และการสะสมอาวุธจำนวนมาก สามารถนำไปสู่หายนะได้ ความโหดร้ายและไร้สาระของสงคราม สงครามไม่เคยนำมาซึ่งชัยชนะที่แท้จริง มีแต่ความสูญเสีย ความเจ็บปวด และบาดแผลที่ยากจะเยียวยา ความสำคัญของการสร้างความเข้าใจและความร่วมมือระหว่างประเทศ เพื่อป้องกันไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย เราจำเป็นต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันอย่างสันติ เคารพความแตกต่าง และร่วมมือกันเพื่อแก้ไขปัญหาระดับโลก และนี่แหละครับคุณผู้ฟัง คือเรื่องราวของสงครามโลกครั้งที่ 1 มหาสงครามที่เปลี่ยนแปลงโลกไปตลอดกาล มันเป็นบทเรียนอันล้ำค่าที่เตือนใจเราว่า ความขัดแย้งเล็กๆ น้อยๆ สามารถลุกลามเป็นหายนะได้อย่างไร และความสำคัญของการรักษาสันติภาพนั้นยิ่งใหญ่เพียงใด หวังว่าเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ จะทำให้คุณผู้ฟังได้ข้อคิดและมุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะครับ บางทีการเรียนรู้จากอดีตอาจจะช่วยให้เราสร้างอนาคตที่ดีกว่าเดิมได้จริงไหมครับ ถ้าคุณผู้ฟังชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและแบ่งปันพอดแคสต์ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจอีกมากมาย สวัสดีครับ